สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำบ้านมือสองกันนะคะ บ้านหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น อยู่ในซอยองครักษ์ 13 ถนนสามเสน 28 เขตดุสิต เดินทางสะดวก สามารถเข้าออกได้หลายทางค่ะ ทั้งถนนสามเสน ถนนทหาร ถนนพระราม 5 และสถานีรถไฟฟ้าบางโพ บ้านหลังนี้ติดถนนทางด้านหน้าและด้านหลังของบ้าน สามารถจอดรถได้ ตึกสภาพดีพร้อมอยู่ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 200 ตารางเมตร มี 2 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัว ชั้นบนมีดาดฟ้า บริเวณใกล้เคียงมีสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการรับชมบ้านหลังนี้ ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านมือสองราคาถูก ทำเลดี อยู่ใจกลางเมือง สามารถทำธุรกิจหรือออฟฟิศได้ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 081-442-1251 หรือ 081-565-2025 คุณจุ๋มยินดีให้คำปรึกษานะคะ